ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋ากับนาฬิกา เพราะว่าเป็นสินค้าที่คนไทยชอบใช้ โดยเฉพาะแบรนด์ของกระเป๋าก็จะเป็นหลุยส์วิกตอง ชาแนล แล้วเป็น Hermes ถ้าเป็นนาฬิกาก็โรเล็ก ปาเต้ยอดนิยม หลุยส์ ชาแนล Hermes เนี่ยเราจะเห็นมูลค่าเมื่อ สองพันยี่สิบ ที่เอาข้อมูลมาให้เนี่ยตัวเนี้ยหลุยส์อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ชาแนลอันดับสอง แล้วก็ Hermes อันดับสาม ทั่วโลก เมืองไทยก็เป็นเหมือนเหมือนกันนะ ผมมองว่าตลาดแบรนด์เนมในประเทศไทยเนี่ยที่เขาบอกโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี อันนี้ก็เห็นด้วยนะคะ ดูจากสถิติที่ศุลกากรข้อมูลมาโชว์ให้เราดูว่าสินค้าในประเทศไทยมีการนำเข้าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สามพัน กว่าร้อยล้านนะคะ แล้วก็เสียภาษีอากรให้กับหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้าน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ยมีสินค้าแบรนด์เนมมือหนึ่งในประเทศไทย ส่วนแบรนด์เนมมือสองจากข้อมูลที่ดูมานะคะทั่วโลกเนี่ยเป็นแสนล้าน ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ประเทศไทยที่เขารวบรวมข้อมูลมาเนี่ยอยู่ สี่พัน กว่าล้าน เพราะนั้นมันมีการเติบโตให้เห็นว่าคนที่เล่นสินค้าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยเขาคิดว่าหาซื้อสภาพดีๆได้ ในราคาที่ถูกกว่าแบรนด์เนมมือหนึ่งเยอะ เพราะนั้นเขาก็เลยให้ความนิยมในการหันมาใช้แบรนด์เนมมือสองสภาพดีๆและในราคาไม่แพง แล้วแถมยังลงทุนได้แล้วหลายคนที่ยังเห็นว่าสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ของปลอมเนี่ยเขามีราคาที่ไม่ต่างจากแบรนด์เนมมือสองอะไรก็หันมาเล่นแบรนด์เนมมือสองของแท้ดีกว่า อันนี้ก็เลยทำให้มูลค่าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยเป็นที่น่าสนใจในการลงทุนและการใช้ด้วยค่ะ ในเมืองไทยเรียกว่าเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยหัวดี ฝีมือดีหลายๆอย่างออกมา ตอนนี้เรียกว่า เอาให้เห็นชัดๆคือหนึ่งเรามีการซื้อมาแล้วก็ขายไปทำกำไรได้มากกว่าที่คิดด้วย อย่างที่สองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการให้เช่าสินค้า บางคนเอาสินค้ามาของเราเองมาให้เช่าเอง หรือเราซื้อมาลงทุนให้เช่าเอง หรือคนมาฝากเราขาย เราก็ไปปล่อยเช่า อย่างที่สามเรามีเรื่องของซ่อมทำความสะอาดสปากระเป๋า อันนี้เรียกว่าฝีมือคนไทยเจ๋งจริงๆเลยด้วย เพราะว่าญี่ปุ่นยังให้บอกว่าคนไทยนี่ฝีมือสุดยอด การทำความสะอาดเหมือนเราล้างรถก่อนน่ะแต่งรถก่อนให้มันสวยงามออกไปก่อนแล้วก็เอาไปขาย แต่อันนี้ต้องมีขอบเขตของมันว่าต้องไม่มากเกินไปจนมันเสียรูปเสียทรงจากผิดของรูปเดิมของของเขานะ อย่างส่วนที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อประมูลสินค้าแบรนด์เนม นะ อันนี้ก็เราจะเห็นว่าใน Facebook Live เองอะไรเองใน การทำธุรกิจเนี่ยเขาก็ออกมาไลฟ์มากนอกจากการขายแล้ว แล้วก็ยังมีของเรื่องของการ ตรวจสินค้าแท้ปลอม ตอนนี้ก็มีหลายที่ที่เขารับตรวจ แล้วก็องค์กรใหญ่ๆที่เขารับตรวจกันอย่างเช่นของสมาคมแบรนด์เนมมือสอง น่าเชื่อถือได้นะคะ ตรวจสินค้าแบรนด์แบรนด์เนมแท้ปลอม แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เอาสินค้าแบรนด์เนมมาขายฝาก ก็คือเหมือนกับเอามาฝากไว้ที่เพื่อนแล้วเอาเงินไปใช้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็คิดดอกเบี้ยกันไป อันนี้ก็เป็นเราทำกันเองอะนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจเกี่ยวกับแบรนด์เนม ถ้าเราซื้อที่เขาเล่นกันมากๆเนี่ยหลุยส์ Chanel Hermès แน่นอนอยู่ที่ว่าขาเข้าเราซื้อที่ไหน ถ้าเราซื้อที่ช็อปเมืองไทยนะ ต้องบอกก่อนว่าเราลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วในวันที่ขาย แต่ถ้าเราซื้อมาจากช็อปต่างประเทศนะ เรายังมีส่วนต่างจากราคาช็อปเมืองไทยให้มี gap ให้เล่นน่ะ ขายคนต่อได้เลย แต่เราพูดถึงว่าเราซื้อจากต่างประเทศก่อนแล้วกันนะ เราซื้อกลับมาแล้วเราขายต่อ เราจะขาดทุนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปขายที่ไหน ถ้าไปผ่านพ่อค้าคนกลางเราโดนกดราคาแน่นอน อาจจะสักครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราหายไป แต่ถ้าเรามีช่องทางในการปล่อยสินค้ามาขาย มีแอปพลิเคชันที่เป็นคนกลาง เหมือน Shopee Lazada ชื่อ Real to Brand R E A L เลขสอง แล้วก็แบรนด์ ตัวเนี้ยเขาไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เขาให้คนซื้อกับคนขายมาเจอกันในแพลตฟอร์มนี้ได้เลย ในแอปพลิเคชันนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นคนขายมาขายได้เลย คนซื้อมาซื้อได้เลย มันมีค่าธรรมเนียมอยู่แค่ หนึ่งพัน แล้วก็แค่ VAT เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง ให้กับบริษัท นอกนั้นเนี่ยบริษัทจะทำหน้าที่ Certificate สินค้าให้คุณด้วย ก่อนที่จะถึงมือของผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาที่ต่างที่หายไปอาจจะช่วยคุณได้ในเรื่องนี้ แต่ราคาประเทศไทยเนี่ยมันมีเรื่องของการซื้อมาขายไป เรื่องของการลงทุน เรื่องของการทำทำทำกำไรได้มากกว่าต่างประเทศนะ เพราะว่าเขาชอบเก็บชอบเล่น ลักษณะเป็นเหมือนมีผู้ผู้มีชื่อเสียงอะ ถืออะแล้วก็มาทำราคาตอนนั้นอะเออแล้วใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ มาการโปรโมทโฆษณาอันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย หรือแม้กระทั่งข่าว คล้ายๆหุ้นเลย มีการ discontinue ตอนนี้ Rolex Hulk discontinue ราคาก็ up ขึ้น ก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของการซื้อมาขายไปเนี่ยเราจะมีอยู่ส่วนต่างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเก็บสินค้าไว้กว่าเราจะขายปล่อยออกไปได้ไหนจะไปทำโปรโมชั่นลดราคาทำอะไรกันอีกนะคะ แต่ในส่วนของการ แบรนด์ต่างๆที่เราจะซื้อเข้ามาในการขายออกไปขึ้นอยู่กับนักลงทุนคนนั้นว่าสนใจในแบรนด์ไหน อยากมีเงินทุนเท่าไหร่ในการเล่นกระเป๋าหรือนาฬิกา ถ้าเล่นสูง up หน่อยเป็น high-end เลยก็จะเป็นพวก Chanel Hermes หรือนาฬิกา Rolex Patek แต่ถ้าเราเล่นในขนาดกลางๆลงมาหน่อยอาจจะเป็นพวก Gucci กับ Louis Vuitton อันนี้ก็อาจจะมีส่วนต่างที่ลดลงมา แต่ก็ยังได้กำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนที่ไม่มีความรู้ปุ๊บก็มักจะพูดเสมอเลยว่าให้ดูสี่อย่างนี้ก่อนในเรื่องของกระเป๋านะให้ใช้วิธีการแหก ดูส่องดมเพราะอะไรไหมคะการแหกดูกระเป๋าเนี่ยมันสามารถที่จะแหกไปดูด้านในหรือว่าโค้ดมันอยู่ตรงไหนซีรีส์กระเป๋ามันอยู่ตรงไหนข้างในมันเป็นอะไรหนังหรือผ้ามันอยู่ส่วนตรงไหนแล้วมันผิดบิดเบี้ยวไหมพอแหกดูทุกมุมทุกส่วนแล้วเนี่ยฝีเข็มเย็บเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมแล้วเราก็มาดูดูขั้นตอนที่สองดูคือดูภาพรวมของกระเป๋าถ้ารู้สึกทรงมันบิดเบี้ยวทรงมันแปลกไม่เหมือนของแท้เลยแล้วเดี๋ยวไปหาข้อมูลทาง Google ต่อ ขั้นตอนที่สามต้องส่อง ในการดูกระเป๋าเดี๋ยวนี้ของปลอมมันแทบเหมือนมากเลยนะเมื่อก่อนนี้มันอาจจะแค่ A A A ตอง A หรือ Mirror เดี๋ยวนี้แทบจะหนึ่งต่อหนึ่งของปลอมเลยเพราะนั้นต้องส่องโดยใช้อุปกรณ์ในการส่องอาจจะเอาแว่นขยายมาเอาแว่นในการดูเอาไฟฉายมาส่องซึ่งบางทีญี่ปุ่นเขาติดอุปกรณ์เพียบเลยนะครับสุดท้ายเลยต้องดมดมเพราะอะไรเราบอกว่าเราจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าหนังแท้ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นหนังเลี้ยงหนังวัวเลี้ยงเอ่ยหนังแพะเลี้ยงเอ่ยหนังแกะเลี้ยงเอ่ยหนังเลี้ยงด้วยนมอ่ะมันจะหอมเพราะนั้นหนังปลอมอ่ะมันจะเหม็นถ้าเราดมได้อย่างนี้เราก็จะผ่านสี่อย่างเนี้ยสันนิษฐานได้ว่าดี เรากระทบแน่นอนค่ะเรากระทบกับเหมือนกับทุกๆธุรกิจที่กระทบนะคนก็ชะลอในการใช้เงินลงไปแต่เนื่องจากสินค้าแบรนด์เนมมันไม่เน่าไม่เสียมันยังเก็บได้เพราะนั้นเมื่อมันมีลงมันก็มีขึ้นในจุดหนึ่งของมันมันไม่ได้ติดเพดานจนว่ามันจะ loss หรือมันหายไปเพราะนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะ เราเก็บเลือกสิ่งที่เราชอบไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะกำไรเหลือเท่าไหร่อยู่ที่ตรงไหนมันคือทุนของเราเพราะนั้นเรากำไรน้อยลงหน่อยหนึ่งเรายังไม่ปล่อยเราเก็บแต่ถ้าเราแบ่งปันเราออกมากำไรนิดเดียวก็ได้แล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ตอนนี้ก็กลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเหมือนเดิมแล้วเพราะของมันหายากโควิดของมันหายากแต่ของที่เรายังมีอยู่ไม่เน่าเราก็ยังขายได้ต่อ